สวัสดีครับนานาพบกันแล้วนะครับกับปลากระป๋อง fishing นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ เอ่อตรงนี้เขาเรียกบ่ออะไร มันเป็นบ่อ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อแบบกักเก็บน้ำ เอ่อ เขาเรียกว่าเกาะไร่หรือไงเนี่ยครับผม อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุด ชดเชยวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็วันนี้ว่างนะครับ ก็เลย มีโอกาสได้มาตกนะครับ ก็มาถึงที่นี่ก็สิบโมงแล้วนะ ก็ตีเบ็ด ลงไป นะฮะหลายชุดแล้วนะครับ ก็ได้ขึ้นมาสองตัวนะครับ เป็นปลาตะโกกแล้วก็ปลานิลน้อยนะครับ ก็กินนะครับ ปลาถือว่ากินเบ็ดโอเคเลยนะดึงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบไซส์เล็กนะฮะมีปลาใหญ่ขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ บรรยากาศรอบๆบ่อก็ร่มรื่นนะครับ กลางทุ่งหมีทุ่งนงทุ่งนา ก็เห็นมีปลาใหญ่ขึ้นอยู่นะครับ แต่ดูแล้วปลาเล็กเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ช่วงที่กำลังประกอบทยอยตีลงไปมีอยู่คันหนึ่งดึงกระชากแรงมากเลยนะ แต่ว่า หลุดนะเสียดายมากเลยครับ เมื่อกี้ มันพอดีผมใช้เบ็ดเพื่ออยากจะมาตกพวกปลานิลเล็กนะครับ เพราะว่าทราบข่าวมาว่า เอ่อบ่อแห่งนี้มีปลานิลไซส์ทำเค็ม ที่กำลัง เอ่อกินเหยื่อกำลังดีเลยนะครับ ครับก็สภาพบ่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นบ่อขนาดค่อนข้างยาวพอสมควรนะฮะ ก็ใหญ่อยู่นะครับ มีปลาขึ้นทั่วเลยนะครับ แล้วก็ลูกคอกปลาช่อนเยอะมากเลยนะ ขณะที่กำลังนั่งประกอบเบ็ดอยู่มีลูกคอกว่ายผ่านหน้าไปบริเวณชายหญ้าเนี่ยหลายคอกแล้วนะครับกำลังออกเลย นะนี่ ถ้ามันโตเต็มที่นี่ สิบคอกนี่ก็โอ้โห ผมว่ามหาศาลเลยครับปลาช่อน บ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เปิดให้ตกฟรีนะครับ ก็ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันเข้ามาไง เพราะว่าทางมันเลาะเลาะมานะ ผมก็สุ่มๆเข้ามานะครับ วันนี้ก็คาดหวังว่าน่าจะมีปลาถ่ายให้นาๆดูนะครับ จริงๆแล้วได้ได้ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ ตีลงไปกำลังประกอบเบ็ดตีลงไปทยอยตีลงไปก็ได้ขึ้นมาสองตัวนะครับ เป็นเป็นปลาตะโกกกับปลานิลตัวนะครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะเป็นไซส์ทำเค็มนะครับ ลากลอกร้องเลยนะฮะตะโกกนะ ก็ ลองติดตามชมรับชมนะครับว่าคลิปนี้ ในหมายหมายนี้นะครับ จะมี โทฟี่จะมีผลงานนะครับที่ สวยงาม บ้างไหมนะครับก็คาดหวังอยากจะมีปลาไซส์ ได้กับเขาบ้างนะครับ เพราะว่าปกติก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลา ปลาไซส์ไซส์ทำเค็มนั่นเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ก็คาดหวังนะ วันนี้ผมลงทั้งหมดก็ เจ็ดแปดชุดนะครับ ว่าเดี๋ยวจะประกอบลงอีกนะครับประกอบลงอีกสักคันสองคันนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นหมายธรรมชาติอย่างนี้ก็จัดเต็มไปเลยครับพื้นที่ ค่อนข้างกว้างนะครับตีได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าข้างล่างไม่มีตอด้วยนะเราก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ลองติดตามรับชมดูนะครับว่าคลิปนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ่ายไม่ทันนะครับ <laughs> ได้ขึ้นมาอีกตัวนะ เป็นปลานิลไซส์เค็มนะครับ ลากลอกร้องเลยนะ นึกว่าตัวใหญ่นะครับมันเกี่ยวมันเกี่ยวข้างมานะครับไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ตัวที่สาม นะ ก็มีลุ้นครับวันนี้น่าจะได้ปลาไปกินบ้านหลายตัวอยู่นะครับผม ครับอีกตัวนะครับตัวนี้ เกี่ยว หัวมานะฮะ ไซส์อย่างนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ไซส์เค็ม สองนิ้วสามนิ้วนะ วันนี้มาหาปลาไซส์ปลาไซส์เค็มนะไม่ใช่ปลาไซส์ใหญ่ นะ โอเคครับ อันนี้เก็บกลับบ้านนะครับไปทำกับข้าว ตีตะกร้อตะไคร่ทิ้งเอาไว้นะครับ สามตัวเลยโอ้ตายเลย โอ้ย ตัวนี้ตายเลย นะ ตะโกกนะติดตะกร้อตะไคร่ ครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเหยื่อ ชุดที่สามนะครับ ก็ ช่วงที่ ได้ปลาขึ้นมาไม่ไม่ได้กดถ่ายนะครับเพราะว่า มัน <laughs> ฉุกละหุนะ กำลังเตรียมตัวมา ตอนนี้มาถึงแรกๆเข้าดีมากเลยนะ แต่ตอนนี้เงียบแล้ว น่าจะมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เปลี่ยนเหยื่อ นะทั้งหมดเลยน่าจะละลายหมดจริงด้วยนะ ละลายหมดเกลี้ยงนะ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็เป็น ลำ กากมะพร้าวนะครับแล้วก็มี เอ่อ มะขวิดนะครับ นะ จะหอมๆหน่อยแล้วก็ใส่ เอ่อหัวเชื้อนมเนยครีมนิดเดียวนะ บางๆนะครับก็ หอมดีนะครับ เป็นสูตรทดลองนะครับ มะขวิดก็เป็นมะขวิดหมัก นะฮะ อ่อนๆนะครับ กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆ ไม่แรงมาก ไม่ฉุนมากครับ บ่อนี้นะครับ ก็เป็นบ่อที่ เป็นบ่อธรรมชาตินะ แล้วก็มาตกได้ไม่เสียตังค์นะครับ แต่ว่าอยากจะฝากนะนะสักนิดนึงใครที่มาบ่อเกาะไร่ที่แห่งนี้นะครับ ก็ ช่วยดูแล รักษาความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าบ่อนี้เคยถูกปิดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องขยะเนี่ยนะครับ ก็ฝากนานาด้วยนะครับ ว่ามาตกแล้วก็ เก็บกลับด้วยนะครับ เพื่อที่ หมายดีๆอย่างนี้นะครับ จะได้มีให้เราได้ตก นะเรื่อยๆนะครับ ปลาก็ มันกินเรื่อยๆนะครับ ปลากินเรื่อยๆ แต่ว่าผมไม่ได้กดถ่ายนะพอดีก็มัน เดี๋ยวว่าจะตั้งนะฮะเดี๋ยวจะกดนะครับ ถ่าย นี่ก็ไล่เปลี่ยนเหยื่อนะ ได้ขึ้นมาน่าจะเกือบสิบตัวแล้ว เมื่อกี้ติดเอาตะกร้อตะไคร่ <laughs> ตีทิ้งเอาไว้นะ เพราะว่ามันมีพวกปลาปลาเล็กเยอะจริงๆกวนเหยื่อนะ ก็เลยลองเกี่ยวดูนะ เมื่อกี้เอาขึ้นมาที่นานาได้เห็นนะครับ ก็ติดทีเดียวสามตัวเลยตะตะโกกตัว ปลานิลไซส์สองนิ้ว สองนิ้วกว่าๆแต่อีกสองตัวนะ นี่รู้สึกว่าตีพุ่งตีไปติดอีกแล้วนะ ตึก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 แล้วนะ เดี๋ยวขอไล่เปลี่ยนเหยื่อ ตะกร้อหน้าดินก่อนนะครับ ผมก็ตีไม่ไกลนะ เพราะส่วนใหญ่เท่าที่ดูแล้วทดลองจากเมื่อเช้าแล้วลองไล่ดูก็จะกินอยู่ประมาณแบบ ยังไม่ถึงกลางบ่อนะ ออกไปประมาณสักสัก ยี่สิบสามสิบเมตรเท่านั้นนะฮะ ก็ตีเป็น เรียงหน้ากระดานนะครับ อาจจะมีสลับ สูงต่ำมั่งนะครับ เพราะว่า มันจะได้แบบกินครอบคลุมพื้นที่นะครับ ก็เปิดหน้ารอกไว้นิดนึง เคยเห็นมีน้าๆมาตกแล้วเขาได้ปลาจีนไซส์ใหญ่มากนะ ก็หวังว่าวันนี้ จะมีมาหลุดมาให้ ให้สักเราสักตัวหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ไม่ร้อนมากมีลมพัดเอื่อยๆตลอดแล้วก็เห็นมีตอนนี้ขับเข้ามาก็มีน้าๆหลายกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะมากันตั้งแต่เช้าแล้วนะ ครับ เอาหมอนะครับ เอาหมดแล้ววันนี้นะฮะ เก็บไปทำกับข้าวที่บ้านหมดนะครับ ปลาหมอตามชายหญ้าเยอะนะครับปลานิลไอ้ปลาตะเพียนก็มีนะ นี่ทุ่นหลิว ทุ่นหลิว <laughs> ทุ่นหลิวมันแตกนะหักนะใช้ไม่ได้ผมก็เลยเอา เอาทุ่นโฟมรู้สึกจะจะใหญ่ไปหน่อยนะ แต่บางตัวก็เมื่อกี้ลากลงจมเลยนะ ก็ จริงแล้วบรรยากาศน่านั่งหลิวมากครับ ตัวนี้ตัวนี้มีน้ำหนักครับ ตัวนี้มีน้ำหนักพอสมควรไม่รู้เกี่ยวข้างหรือเปล่า โอ้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่เดี๋ยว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  โอ้ยมาแล้วครับ เพียนใหญ่ครับ นี่ครับโอ้ย ใสสวยเลยครับ ตะเพียนใหญ่ ถือว่าใหญ่ <laughs> นะ ครับเม็ดโฟมครับ ลากคันโก่งเลยเมื่อกี้ นะฮะ อืม ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ ใสสวย นะครับ ตะเพียนเกาะไร่นะฮะ โอ้ได้ไซส์อย่างงี้สักสามตัวนี่แจ่มเลยนะ โอเคครับหวังว่ามันจะเข้าเป็นฝูง นะ โอ้โหระวังระวัง เออ จับดีต้องสองมือ <laughs> หลุดหล่นน้ำนี่เสียดายแย่ นะครับเพราะว่ามันเคย ครับมีกำลังใจเพิ่มได้ไซส์ขนาดนี้ นะ ขอไซส์อย่างนี้สักสามตัวนะ โอ้ได้ไซส์อย่างเมื่อกี้เลย เป็นนิลไซส์เค็ม สองนิ้วสามนิ้วนะฮะ แล้วก็ตะไคร่ มีติด กล่องเอาไว้ติดรถเอาไว้สักลูกสองลูกก็ โอเคอยู่นะครับไม่ถ้าไม่ไม่คิดอะไรมากนะ ก็ได้ปลากลับไปกินบ้านนะถ้าแบบหมายหมายที่เราไปตกมีปลาแบบ เป็นปลาปลาไซส์เค็มเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ แล่ ผ่าหลัง นะฮะ ทำแดดเดียวนะไซส์อย่างเงี้ยกำลัง กำลังโอเคเลยทอดกรอบๆนะฮะ เอาติดปาก โอ้ ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ใหญ่หัวนิ้วโป้งหน่อยเงี้ย จะตายแล้วด้วย ติดติดกัน เกี่ยวข้างทั้งนั้นเลยนะ ไซส์ทำเค็มอะ ตัวน้อย ก็ ตอนนี้ดีอย่างนะก็จะมีพวกของมาขายนะ ขับรถเข้ามาขายนี่รถไอติมนะเย็นๆเลย นะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ โอ้โหสามตัว พวงนี้ สามตัวเลยครับ ต้องเจออย่างเงี้ยครับพวกปลาแต่กวนเหยื่อเนี่ย ชอบกวนเหยื่อเพราะว่าลำเต็มท้องเลย กวนเหยื่อทีนักเจอตะกร้อตะไคร่เข้าไปฮะ ใช้ทำเค็มนะครับ แล่ผ่าหลังสามนิ้วสี่นิ้วนี่กำลังกินเลยครับ เกี่ยวหัวอีกแล้ว <laughs> น่าจะเป็นแบบโฉบลงมากินนะฮะ ไซส์ก็ทำเค็มเหมือนเดิมนะครับ ก็ปลานิลบ่อธรรมชาตินะครับ ครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ได้ปลาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นปลานิลแล้วก็ปลาตะโกก มีปลาสร้อยแก้มช้ำติดมาด้วยนะ เมื่อกี้เสียดายมากเลยครับนะนะ คือกำลังจะเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนเบ็ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อ คันริมเนี้ยนะ ริมสุดเนี้ยนะครับ กระชากคันพุ่งหัวทิ่มตกลงไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ช้าไปนะ มัน หลุดไปแล้วนะครับ โหดึงแรงมากครับ เสียดายนะ น่าจะตัวใหญ่ มักจะเป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> ตัวใหญ่ โอ้ย ตกใจแล้ว คันพุ่งเลยนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ดีแล้วก็ไอ้ ก้านของคันของรอกเนี่ยมันไปติด ติดไอ้เนี่ยไว้นะ ขาตั้งนะครับ พุ่งลงไปเลย โอ้โห แรงมากครับ ไม่ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ เดี๋ยวลองใหม่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ ลมเริ่มแรงแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าวันนี้อาจจะเพียงพอ เพียงเท่านี้นะครับ คงจะตกเพียงเท่านี้ เพราะว่าก็กลัวฝนมันจะลงนะ ฟ้าร้องฮึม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  แล้วก็ลมแรงนะ คิดว่าที่นี่ต้องมาอีกแน่ๆครับ เพราะว่าก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะฮะ จริงแล้วหมายนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเคยปิดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับ ตอนนี้เขาก็มาเปิดให้เราได้เข้ามาตกกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเรื่องเอ่อขยะนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเอ่อขยะกลับหนูเสียงฟ้าร้องฮึมๆเลยนะ มันก็มีปลาใหญ่นะครับ ผมมาเสียดายมากเลยวันนี้ ดึงสองรอบนะฮะ มีปลาใหญ่ดึงสองรอบ แต่ว่ามันแหมมันวัดไม่อยู่นะ ครับ เมื่อกี้คันนี้ก็ตกนะฮะตกใหญ่ครับนั่นๆน่าจะติดแล้วครับ ครับเมื่อกี้กำลังจะเก็บของนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ฝนกำลังมาเมื่อกี้ฟ้าโอ้ลงเป็นเส้นเลยครับ ตรงตรงนี้นะตรงชายไม้ โอ้ผมไม่อยู่แล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้มาดูผลงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้เก็บกล้องนะดูผลงานสำหรับวันนี้ก่อนนะครับมีปลาตายด้วยนะ โอ้โอ้เยอะเหมือนกันครับ โอ้นะก็ยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวนะ ไซส์ก็เท่าฝ่ามือสองนิ้วสามนิ้วนั่นนะฮะได้ยินไหมครับพึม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 แล้วนะ ครับนี่ก็เป็นผลงานปลาในวันนี้ทั้งหมดนะครับเออครับก็พอได้อยู่นะครับนะฮะตั้งมาตั้งแต่สิบโมงถึงสี่โมงเย็นมีตะเพียนไซส์สวยที่ตัวนะฮะครับ โอเคเลยตัวนี้นะ ครับมีตะเพียน ไซส์สวยอยู่ตัว ครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวก ไซส์ทำเค็ม ยี่สิบกว่าตัวนะ ก็ ถือว่า แลกกับข้าวกินนะครับ จะมีพวกปลาสร้อย หรือว่าตะโกก ไม่แน่ใจ <laughs> นะฮะ อยู่สามสี่ตัว นะ ปลาหมอปลานิล ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับนาท่านไหนที่มาตก ที่นี่ก็โปรดรักษาความสะอาดด้วยนะครับเอาขยะกลับไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ปลากระป๋อง fishing ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ